สวัสดีค่ะดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะคะ สาขาวังสะพุงจังหวัดเลย วันนี้นะคะจะพามาดู 39 แรงยันม่านะคะ ตัวนี้นะคะทางร้านขายอยู่ที่ 370,000นะคะ ลูกค้า ตัวนี้จะได้อุปกรณ์ก็คือด้านหน้าแล้วก็หางหลังนะคะ รถจะเป็นรถปี 61 นะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นล้อทองนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกหางได้นะคะ ตัวนี้นะคะ 39 แรงนะคะ ทางร้านขายอยู่ที่ 370,000นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่เงินไม่พอนะคะ โทรมาปรึกษาทางร้านได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ชั่วโมงทำงานอยู่ที่ ไม่เห็น 2,069 ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้นะคะ 39 แรงยันม่าค่ะ เป็นรถปี 61 ทางร้านขายอยู่ที่ 370,000นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่เงินไม่พอสามารถโทรมาปรึกษาที่ร้านได้เลยนะคะ 0636255780 แล้วก็ 0630505118 นะคะ สามารถโทรมาปรึกษาถามได้เลยว่าถ้าเกิดเงินไม่พอจะทำยังไง ทางร้านสามารถช่วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ตัวนี้นะคะ 39 แรงยันม่าค่ะสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกธกสนะคะ สามารถ ทำเรื่องผ่านธกสมาซื้อได้นะคะ เดี๋ยวทางร้านจะจัดส่งเอกสารให้ค่ะ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะคะ สาขาวังสะพุงจังหวัดเลย อยู่บ้านกกเกลือนะคะ ของวังสะพุง ติดกับเฮียต่อ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะคะ สาขาวังสะพุงจังหวัดเลย ขอบคุณค่ะ